กลับมาอีกครั้งกับมหกรรมหนอนไล่ใน Troll Tower รอบนี้หนอนกลายเป็นหนอนแก่ซะอย่างนั้น แถมตามติดชีวิตเราสุดๆ ความยากในระดับมหาโหดเลย ครั้งนี้แจงจะรอดไปได้ไหม กดไลค์แล้วมาลุ้นไปพร้อมๆกัน โอ้ ปกติเวลาเห็น Troll Tower เนี่ยก็จะรู้สึกแบบมือเกร็งท้อใจเหงื่อเริ่มแตก ความเครียดเริ่มมา ประเด็นคืออะไรรู้ไหม รอบนี้เราไม่ได้ขึ้น Troll Tower อย่างเดียวค่ะทุกคน เพราะว่าเรามาเจอกับไอ้หนอนอีกแล้ว แล้วเป็น โอ๊ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไอ้นี่มันขบฏเกินมันไล่ตบมั่วเลยคนเนี้ย
จริง แล้วรอบนี้เราเจอหนอนแก่ดูหน้ามันดิ โอ้โหมันตามคนแบบติดๆเลยอะไล่ตามตูดอะพี่รันดู แล้วหน้าตามันน่ากลัวมาก
จริง
โอ้โห ให้ตายเหอะ จะไหวไหมเนี่ย เอาเป็นว่าไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน Let's go พี่รันมานี่มานี่มานี่เราขึ้นทางลับไหม
นะขอดูโอ้โหเพิ่งเห็นหน้าหนอนเพิ่งเงยขึ้นไป
โอ้หนอนหน้าตาโคตรน่ากลัว
หนอนหนอนโบร
<laughs> ปกติก็ว่าลนแล้ว อันนี้ลนลานมากขึ้นกว่าเดิมอีก มาเร็วมาเร็ว ตอนนี้รู้สึกว่าหนอนมันจะไล่คนอื่นอยู่อะพี่รัน
ไป
เพราะฉะนั้น
จะบอกว่าเราเป็นเซียนหนอนกันนะตรงนะ
เราต้องรีบไป ว้ายเสียงหนอนก็มาแล้ว
ด่านนี้มันจะเท่าไหร่กันชีอ้าว
<laughs> บอกแล้วใช่ไหมว่ามันยาก <laughs> ยังพูดไม่ทันขาดคำเลย
ยังไม่ทันโดนตัวหนอนเลยเหอะ
โดนแล้วเหอะ พี่รันโดนหน้ามัน แต่จุด save มันอยู่ข้างบน เดี๋ยวเจไปรอที่ save แล้วกันนะฮึบ
ได้
ฮึบโดดเข้า safe แล้ว เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุด save แล้วนะคะทุกคน พี่รันมา
นี
ตอนนี้มัน่ไปไล่คนอื่นอยู่เราไปต่อได้นะ
เฮ้ยเหมือนมันใกล้ ไป
ฮึบ นี่ทางนี้ทางนี้
ฮึบ
โอเค สวย พี่รันอย่าเพิ่งตามแจงมานะ มันหาย นี่เรามีการเตือนกันเห็นไหมล่ะ พี่รัน มันจะมาทางนี้ ไปไปไปเราขึ้นไปข้างบน เราขึ้นไปข้างบนอุ้ยมีคนใช้สปริงด้วยอ่ะ
ห้ามเบรกห้ามเบรก เฮ้ยมันตามพี่แจงมันตามพี่แจง
ไม่เป็นไรให้มันมา แจงไหว
แล้วมันตามเขาแทน
ไม่เป็นไรแจงไหวกับมันอยู่แล้ว พี่รันก็ไหว ให้มันมา อุ้ยหน้าตามันน่ากลัวมาก
เราเจ๋งอยู่แล้วไงคือ
อุ้ยปากมันกว้างอ่ะ
อุ้ย พื้นมันสั่นพื้นมันสั่นด้วย
ใช่ ถ้ามันมาใกล้พื้นมันจะสั่น
เอฟเฟกต์อลังการ
มันมีจุด save ไหมครับเนี่ย มันไม่มีจุด save เลยเหรอครับเนี่ย
คือเราต้องห้ามเบรกอะตรงนี้เราต้องห้ามเบรก
ไม่เบรกเลยครับเนี่ย จุด save ไม่มีเลยฮึบโดดอือข้ามอืบโดดข้ามมา ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ยเกือบตก
อ๋อตอนนี้มันไม่ขึ้นมามั้งเนี่ย ไม่ขึ้น
อุ้ยขึ้นนะ
ไม่ขึ้น ตอนนี้มันไม่ขึ้น
ขึ้นไหมมันสั่นอ๋อมันแค่สั่นแบบระยะใกล้
ใช่มันอยู่ระยะใกล้ ตอนนี้เราพักได้นะคะ อุ๊ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ อย่าพี่รัน
ไม่ได้แกล้ง
โอเค
แล้วอันนี้มันต้องยังไงเนี่ย
เราต้องโดดไอ้ที่มันเป็นสีเขียวที่มันทึบๆไง ไม่งั้นเราก็จะตกลงมาข้างล่างไง อึ๊บ
อ๋อ
นี่เห็นปะโอ้พี่รันดูข้างบนดิ เฮ้ย ข้างบนมันมีคนอยู่ ตอนนี้เรายังไหวอยู่นะ ถ้าข้างบนมีคนแสดงว่ามันลากให้เราได้แน่นอน
ไป
อุ้ย แต่ตรงสีชมพูอะโอ้โห มันเอาแน
เฮ้ย่ มันหัวหมุนเลยอะหมอนมันหัวหมุนติ้วๆอะเอ้ยแล้วหางมันมาแทนอะไรเนี่ยเอ้ยแล้วหางมันหมุนอีกไม่ใช่แล้ว
ไม่ ที่มันหัวหมุนเพราะอะไรรู้ปะเพราะมันกำลังจะมาหาเราไง ว้
เอ้า อุ้ยมันระยะแบบระยะใกล้สุดๆอ่ะ
ใช่อะดิช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
มันตามพี่แจง แล้วเขาลากไม่ได้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่เดิมที่ก่อนหน้านี้เราตายไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะไอ้หนอนตัวนี้มันประจำจุดอยู่ตรงนี้เลยอะ โคตรจะโหด
นี่ดูดิมันหมุนเป็นสว่านเลยมันหมุนแบบสว่านเจาะพื้นอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราไปดีกว่าพี่รันเร็ว
มาพลังของคีเซโนเซ
แกมาถูกทางวะเนี่ยแกไปผิดทางนี่หว่า
เฮ้ย
แกหลงที่ ตรงนี้มันยากมากแกบอกแล้ว
เราไม่ได้คุยทางเดียวกันนี่น่ะ
ว่าตรงนี้มันยากพี่รันมันยากจริงๆ โอเคนะทุกคนปึ๊บปึ๊บ แจงไปแล้วฮึบ สีชมพูสีชมพูมาไอ้หนอนมาไอ้หนอนไอ้หนอนอะไรหนอนสีชมพูเฮ้ย safe zone ฮึบ แจงเข้า safe zone ทันครับพี่รัน
ทันไหม เขากำลังขึ้นไป
มาเลย
เขาโดนแบบคนสับขาหลอกไปผิดทางทีหนึ่ง
เฮ้ยมันมีคนขี่พรมมาแล้วโดนจนหนอนตาย โหพี่รันแจงออกตัวนี้ไม่ได้มันมัวมุนอยู่ตรงเนี้ยถ้าสมมติแจงออกไปมันมาหาแจงแน่
ใช่เหรอ เออเดี๋ยวกำลังขึ้นไปใกล้ถึงละ
โอ้โหดูหางมันดิ ปัดเป่ามากเลยอ่ะฉันอยากได้ดวงวิญญาณของพวกแก มาเซ่นสังเวยเป็นหางอีกอันหนึ่งของฉันอ๋อที่หางมันยาวๆเพราะว่ามันกินคนมาแล้วงอกมาเป็นหางเหรอแรงมากนะไอ้หนอนนี่ร้ายเกินอ่ะจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ยถ้ามันดักอยู่ตรงนี้จะออกปุ๊บมันก็จะเดินขึ้นมาโอ้โห สีชมพูว่าไอ้นี่แล้วสีแดงนี่ ทำไมโอ้โหสีแดงปากฉีกด้วย โอ้ย โหดเกินปุยมุ้ยพี่รันไหวไหม เฮ้ยมันมีคนมามันมีคนโดดมา เฮ้ยมันใช้สปริงมันใช้สปริง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใช้สปริงแล้วตกอีก ป้าเอ้ย
ทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยแจงไปแล้วแจงไปแล้วแจงไม่สนแจงขึ้นมาแจงขึ้นอุ้ยไต่ขึ้นมาอึบจุบจุบเก่งจุบเก่งมากอึบเฮ้ยอะไรเนี่ย
พลังแห่งโลบัค วู
ใครเขาขี่พรมอะไรมาเนี่ยอึบเข้า
วู
safe zone
พลังแห่งโลบัค
เฮ้ยหลาน
ไอ้หนอน แกมาดูราคาเถอะ
พี่รัน
มา
และขณะนี้นะคะพี่รันลากอยู่แจงไปต่อ
ดิ แกโหดนักเหรอ
แจงอยู่สีแดงแล้ว เอาล่ะ
ไอ้หนอนคุณปู่
ไอ้สีแดงมันไม่น่าขึ้นมาแล้วบ้าสีแดงอ่ะมันน่าจะอยู่แค่เฉพาะโซนชมพูไหม
ใช่แต่ข้างบนคือโหดกว่าไอ้สีแดงนี่อีกนะ
พี่รันมาเร็วพี่รันห้ามโกงดิพี่รันห้ามใช้พรมมาตรงนี้
อ่ะ
เฮ้ยลงมาเลยนี่แจงอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
เขาอยู่ โอเค
มาตรงนี้เลยอย่าโกงค่ะเราไม่อนุญาตให้คุณโกงนะคะมา อึ๊บไป เหยียบดีไหมนะแอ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 ะ
เฮ้ย อันนี้เหยียบเลยเหยียบเลยคือเราแบบรีเฟกวัยรุ่นอยู่แล้วไง
ว้าย
อุ๊ย
พี่รัน
แล้วตัวนี้คืออย่างโหดเวนอมชัดๆฟันอย่างเหลืองเลย
เห็นหน้ามันไหม หน้ามันแบบ มีฟันที่แบบมันใหญ่มากหัวมันเป็นหยิกๆด้วยเดี๋ยวลองดูดิ ดูหูยปากมันใหญ่มากเลยอะ
โอ้โห
ทำยังไงดีวะเนี่ย
มันคือเวนอมอ่ะหนอนเวนอมอ่ะ
นั่นน่ะดิแจงจะทำยังไงดีนะถ้าถูกแจงออกไปจะตายไม่พี่รันไปเออโอเคพี่รันไปเลยพี่รันล่อไป
เดี๋ยวเขาลองไปก่อนไหม
เออนั่นแหละพี่รันเก่งมากพี่รันเก่งเอ้าพี่รันตายเลยอะ
คือเขาโดดไม่พลาดเลยนะเว้ย
<laughs> มันยากก็บอกแล้วว่ามันยากเชื่อยังอะ เฮ้ยระหว่างนี้พี่หลันล่อพี่หลันล่อแจงไปว้ายแจงตกเกลือ
<chuckles>
<laughs> โคแบ็ก
อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะหนอนบอกยังไม่ทันทำอะไรเลย
<laughs> โอ้ยกลับไปอีกครั้งนะคะทุกคนหลังจากที่เราตกไปรอบเมื่อกี้เราขึ้นมาอีกรอบโอ้โหไอ้หนอนนั่น ไอ้หนอนนั่นมันเอาแน่นี่อยู่ที่เดิมเลย
ไหน อุ้ ยเดี๋ยวเขาล่อให้เขาล่อให้รอละรอมาละรอมาละ
พี่รันล่อไปนะล่อไปนะ
รอมาละ
แจงกำลังไปปึ๊บ
เอาตรงนะไม่มีใครชนะมันได้หรอก
safe zone แจง safe zone แล้วไม่พี่รันต้องล่อไงถ้าพี่รันล่อปุ๊บแจงเข้าปั๊บถ้าพี่รันล่อแจงเข้าถ้าพี่รันล่อแจงเข้ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เป็น step step
อืม อืม
ไม่พี่รันไปที่จุดเดิมพี่รันไปตรงหน้า
นี่มา
safe zone แล้วพี่รันล่อมันเข้าออกเข้าออกไว้หน้า safe zone ตรงนู้นหน้า
เอา safe zone นี้ก็ได้อะ
safe zone พี่รันเข้าออกเข้าออกไว้แจงไปละเด้อ
เฮ้ยมันตามพี่แจงมาแล้ว
เฮ้ยตามแจงไหมอะ
มันตามเขามาแล้ว
โอเคนั่นแหละ
เอากลับไป เอาตามเขามา
สวย
เอากลับไปเอาตามเขามาเอากลับไปเอาตามเขามา
ฮึบ แจงมาสีดำแล้วพี่รันมันไม่ตามพี่รันแล้วอะโอ้โหแจงตายรอบนี้นะคะเราอยู่จุดเดิมพี่รันสามารถล่อมันล่อยังไงวะน่ะมันยากมากเลยนะ
เฮ้ยมันขึ้นไปหาพี่แจงแล้ว มา นี่ฮึบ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 เข้า
พี่รันล่อไปนะ
safe zone หลอกฮึบฮึบเข้า safe zone หลอก
มันตามแจงยัง
ฮึบเข้า safe zone หลอกมันยังไม่ไปหาพี่แจงถ้าพี่แจงขึ้นสีดำมันจะตามพี่แจงต่อ
โอเค มันยังไม่ไป
ฮึบฮึบ
รอไว้รอไว้รอไว้หนึ่งสองฮึบแจงขึ้นสีดำแล้ว
ฮึบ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  ไป ฮึบฮึบ
ฮึบ
อุ้ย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 เกือบโดนเขาฮึบฮึบ
ฮึบ แจงเข้า safe zone แจงโอ๊ยยังไงดีละเนี่ยนี่รอบที่ประมาณ4
รออยู่
ล้านได้กับไอ้หนอนตัวเนี้ยไอ้หนอนร้ายเนี่ยโมโหแล้วนะ
ไอ้หนอนเวนอมเนี่ยเขามีแผน
ยังไงฮะ
ถ้าพี่แจงขึ้นไป safe zone ต่อไปปุ๊บเดี๋ยวเขาจะย้ายตัวเขาไปอีก safe zone หนึ่งที่พี่แจงอยู่เหมือนเดิม
โอเค ได้ถ้างั้นแจงไปนะ
แล้วเขาจะไปล่อจากตรงนั้นเพราะว่าเป็นมุมเฉียงกันไง
มันต้องอย่างงี้ดิมันต้องแบบว่าทำให้มันเป็นไอ้นี่จังหวะ
เอออันเดี๋ยวเขาล่อก่อน จะเป็นจังหวะอะไรเอาจังหวะไหนดีตึงตึงโป๊ะโป๊ะตึง
โอเค ขอร้องละแจงไม่อยากโดดใหม่แล้วแจงขอละรอบเนี้ยฮึบพี่รันมาเลยพี่รันมาเลย
รอหนอนอยู่รอหนอนอยู่ฮึบฮึบฮึบ
พี่รันมาเลยมันใกล้เหรอทุกคนพี่รันรอไปนะ
มา แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวพี่แจงจะต้องออกก่อนนะ
ครับ
3 2 1พี่แจงไป
ฮึบ
ฮึบมาล่องล่าง
แจงขึ้นมาข้างบนแล้วนะ
ฮึบ
ฮ
เขาล่อึ
บ
เขาล่อ เขาล่อ ฮึบเขาล่อ
โอเคสวยสวยพี่รันมาเลยพี่รันมา
สวยอันนี้พี่แจงต้องล่อ
โอเคได้แจงรอเอง
3 2 1ไป
ว้าย
เฮ้ยมันไม่ไปหาพี่แจงอ่ะ
ไม่ใช่มันลื่น
เฮ้ย
ตรงนี้มันล่อยากโดดแล้วโดดแล้ว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไปแล้วฮึบ ฮึบแบบไม่มีสะดุด ไม่มีเบรก
พี่รัน
เฮ้ย
มาตามพี่รัน แจงรอดแล้วนะแจงสาบานได้แจงรอดแล้ว
เอาใหม่เอาอีกรอบหนึ่ง
โอเค โอเค
3 2 1พี่แจงล่อ
เอาละ
ให้มันไปสักแป๊บหนึ่งปึ๊บเขาวิ่งไป เขาวิ่งไป ฮึบฮึบ ฮึบอย่าบอกนะว่ามาหาเขา
อุ้ยแจงตาย
โอเค คือประเด็นคืออะไรไหม
อ่ะฮะ
เขาล่อของเขาไงไม่รู้เขาล่อแล้วเขาก็ตายแล้วบอกว่าเฮ้ยแมปอันเนี้ยชิลๆเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จดูทรงไม่น่าละ
เนี่ยมาเร็วๆรอดแล้วเร็ว
ไม่พี่แจงต้องเป็นคนขึ้นไปเพราะว่าเขาล่อมาแล้ว
ก็แจงรอดแล้วเนี่ย รอให้พี่รันมานี่ไงเออ
ให้เขาขึ้นไปตรงพี่แจงเหรอ โอเค โอเค ไม่น่าใช่ละ
พี่รันแจงล่อแล้วจะพูดจริงๆอะตัวนี้มันล่อยากนะเว้ย มันไอ้นี่อะพี่รันมันลื่นอะดูดิอ้า
งั้นพี่แจงต้องขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเขาล่อให้
โอเคงั้นพี่รันรอนะแจงขึ้นเอง อะเห็นไหมมันก็รอไม่ได้เห็นปะ เห็นไหมว่าไงอะ เดี๋ยวไปละเนี่ยเห็นปะมันก็มาหาแจงอยู่ดีพี่รันล่อภาษาอะไรเนี่ย ฮึบ
เฮ้ยพี่แจงรอดนะ
แจงรอดดิเพราะแจงเก่งไงถ้าแจงไม่เก่งแจงไม่รอดหรอกพี่รัน
เออแต่พี่แจงรอดได้แล้วนะ
ยังไงต่อเนี้ย
เขาจะขึ้นไปยังไงเนี่ยแป๊บนึงนะ
แจงรอดไม่ได้นะตรงนี้เพราะถ้าแจงรอดมันจะมาทิศนี้
โอเค งั้นฝากด้วยชนะหนึ่งเท่ากับรอดหมด
โอ้โห โคตรยาก
อุ้ยได้ยินเสียงใครดังอื้อ
<laughs> เจ๋งแจงนั่นแหละ เอาล่ะทุกคนตอนนี้แจงกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะแจงกลับมาเป็นครั้งที่ลาแล้วจริงๆปะถ้าแจงพูดว่าแบบแจงกลับมาอีกแล้วนะคะก็คือแบบ หลายรอบมากอะใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวเขาไปล่อชั้นหนึ่งนะเดี๋ยวพี่แจงก็ขึ้นไปทางนั้นดีกว่า
โอเคพี่รันลงไปเลย ลงไปรอชั้นหนึ่งเลย
เออมา
คือตอนนี้แผนในหัวเราเยอะมากนะคะทุกคนเนื่องจากว่าอีหนอนดำเนี่ยมันแบบมันฤทธิ์เยอะมากเพราะฉะนั้นให้พี่รันล่อไว้เดี๋ยวแจงขึ้นไปเองแจงขึ้นนะ
ใช่ขึ้นไปเลย
พี่รันมันมาปะเนี่ย
ไม่มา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  มันอยู่ของเขาเลยมันแบบเป็นเพื่อนกันอะตอนเนี้ย
โอเค มันอยู่กับพี่รันเนาะเออกอดคอมันไว้พี่รันกอดคอมันไว้นั่นมันไม่มาบ้านพี่รันดิ
ลงมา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 
ปึ๊บแจงเข้าแล้วแจงเข้า safe zone สวยทุกคนมันอยู่ข้างหน้าแล้วเส้นชัยมันอยู่ข้างหน้าเราไอ้หนอนนี่มันหลายมากอะบ้าเอ้ยหน้าตามันก็น่ากลัวเดี๋ยวแจงรอให้พี่รันขึ้นมา
ลงมาลงมาลงมา โอเค นึงนะพี่แจงเอาไปต่อไหม ไม่ไม่พี่แจงไปเลย
หรอแต่แจงรอให้ได้นะพี่รันนี่ไง
เออ โอเคงั้นเข้าไป โอ้ my god
<laughs>
มันไม่ได้มีกระดิกไปทางนู้นเลยอ่ะ
ไม่ใช่ ตรงนี้มันไม่ตามแล้วอะ ใครมันจะไปรู้อะเฮ้ยมันตามแล้วมันตามแล้วพี่รันมาคือแจงรู้แล้วเว้ย อันเนี้ยมันจะอยู่สูงเกินมันจะไม่ตามใช่ไหมอะแจงรอให้พี่รันแล้วอะพี่รันมา พี่รันมาได้
ไปได้จริงๆใช่ไหม
ไปได้ไปได้เนี่ยแจงรออยู่ นี่เอา <laughs>
ไม่ได้ไปได้จริงอ่ะ เขาไม่ได้มี step การล่อเลยอ่ะเขาล่อยังไงไม่รู้เหมือนหนอนไม่ไปหาเขาเลย
คือตรงนี้อ่ะมันเดินออกไปแล้วมันไม่ตามเข้าใจไหม เนี่ยมันตามแค่นิดเดียวอ่ะแล้วเนี่ยอ่ะเนี่ยอ่ะ
เนี่ยพี่แจงต้องให้มันแบบว่าให้แบบมันชิดๆพี่แจงเลยแล้วพี่แจงค่อยเข้า
ได้สิอ่ะเนี่ยอ่ะ
safe zone แล้วก็ออกมาใหม่
เนี่ย <laughs>
นั่นน่ะสิ
แล้วพี่รันจะออกมาทำมะเขืออะไรอ่ะรอก่อนไม่ได้หรอ
อ๋อโอเค
มันจะรีบอะไรขนาดนั้นน่ะไปไปไปพี่รันไป
งั้นเดี๋ยวรอ
พี่รันไปพี่รันไป
มันไปไม่ได้เลยมันยังอยู่ใกล้ๆอยู่เลย
<laughs> มันไปหาพี่
โอ้โหมันมาแล้ว
ก็แจงอยู่ตรงนี้
โอเคโอเคโอเค
safe zone จะอยู่ตรงนี้ให้แจงทำไงอ่ะ
โอเคโอเครอไว้นะรอไว้นะเขาขึ้นได้สองชั้นเลย
เออรออยู่เนี่ยพี่รันมันไปแล้ว
เฮ้ยเหมือนมันเหมือนมันไม่ได้ใกล้เลยอ่ะเขากลับไปข้างล่างก่อนเฮ้ยเขาตกไปหมดเลย
<laughs>
เอาง่ายนะ มันมีคำว่า skip to end เนี่ย อ่ะเขากดแล้ว
เดี๋ยวรอให้อยู่อ่ะ
เอาชนะแล้ว
<laughs> เล่นอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ นี่เขาอยู่ข้างหลังเนี่ย
<laughs> เสียกี่ Robux อ่ะ
25 Robux เขาว่าน่าจะง่ายกว่า
เย้ แล้วในขณะนี้นะคะ เราก็สามารถอุ้ย
มีสีทองด้วย
Golden Carpet Golden Slab
เฮ้ยขี่ได้ไหม อุ้ยขี่ได้ด้วย
ว้า ว สุดยอด และในครั้งนี้นะคะ เราก็สามารถเอาชีวิตรอดออกไปจากหอคอยนรกแห่งนี้ได้นะคะทุกคน ไอ้หนอนนี่คือมันแบบร้ายมากอะ มันยากมากเลยนะ ลองมาเล่นกันดูนะคะ ปกติแล้วเนี่ยไอ้ตัวที่มันเป็น tower หนอนต่างๆเนี่ยมันว่ายากแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยยากมาก ยากตรงที่ว่ามันแบบมันไวมาประชิดตัวเราแล้วมันเกาะติดเราไม่ไปไหนเลยนะคะ ทุกคนยกเว้นว่าจะมีคนมาลากให้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเล่นคนเดียวว่ายากลองชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันดูนะคะ แล้วให้เพื่อนช่วยดูหาเพื่อนที่แบบมี skill ในการแบบเดินนิดนึงนะไม่ใช่แบบว่าเพื่อนลากอยู่แล้วยังลากไม่เสร็จแล้วก็เดินเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ไม่ได้เนาะ ก็ต้องอาจจะต้องแบบ
อุ้ยอันนี้ไม่ได้พูดถึงใครหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่มีครับ และสำหรับครั้งนี้นะคะแจงกับพี่ลาคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวนี้ obby หนอนันี่มันเยอะมากเลยเนาะ
บ๊ายบายคร บ
เดี๋ยวก็มีหนอนเด็กหนอนแก่หนอนใส่เสื้อหนอน
เออ
ใครเห็นหนอนไหนเจ๋งๆเนี่ย ส่งมาเดี๋ยวลองเล่นให้ดู